สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สาม ลงพื้นที่สำรวจต้นทุนพืชทางเลือกจังหวัดอุดรธานี พบว่าการเลี้ยงปูนาสามารถเป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร เนื่องจากเป็นวัตถุดิบที่ประกอบอาหารได้หลากหลาย เป็นที่ต้องการของตลาด รวมทั้งสามารถใช้เป็นอาชีพหลักพึ่งพาตนเองที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคต และทางเราได้รับความร่วมมือจากเจ้าของฟาร์มในพื้นที่เป็นอย่างดี ขอขอบคุณมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะการเลี้ยงปูนานั้นสามารถเลี้ยงในบ่อดินที่เลี้ยงแบบธรรมชาติ และยังสามารถเลี้ยงในบ่อคอนกรีตหรือกระชังบกในระบบน้ำใสได้อีกด้วย แต่ในตรงนี้ควรจะหากระเบื้องหรือวัสดุอื่นมาเป็นที่หลบภัยให้น้องๆด้วยนะคะ และควรมีพืชน้ำไว้ในบ่อเลี้ยงเพื่อลดต้นทุนอาหารค่ะ เมื่อปูนาผสมพันธุ์และแม่ปูตั้งท้อง ควรดูแลอย่างพิถีพิถัน เพื่อทำการคัดแยกแม่ปูไปไว้ในบ่อรอคลอดค่ะ วิธีทำคลอดปูนา อันดับแรก เตรียมน้ำมา หนึ่งส่วนสาม กะละมังให้ท่วมตัวปูนะคะ ทำการเปิดช่องท้องของแม่ปูนา แล้วนำแม่ปูเขย่ากับน้ำที่เตรียมไว้ค่ะ แล้วลูกปูก็จะค่อยๆหลุดออกจากท้องแม่ปูค่ะ เขย่าไปเรื่อยๆจนลูกปูนาหลุดออกจนหมดค่ะ แม่พันธุ์หนึ่งตัวสามารถให้กำเนิดลูกปูได้ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ตัว ซึ่งจะแล้วแต่ขนาดตัวของแม่ปูนะคะ โดยเฉลี่ยแม่ปูสามารถตั้งท้องได้ สองถึงสาม ครั้งต่อปีค่ะ ลูกปูนาหลังคลอดให้นำมาพักไว้ในบ่ออนุบาล จนครบ สอง อาทิตย์ จึงเริ่มให้อาหารบดค่ะ เมื่อครบ หนึ่ง เดือนทำการเปลี่ยนน้ำให้ลูกปูค่ะ เลี้ยงต่อไปจนครบ สอง เดือน โดยเปลี่ยนน้ำทุกๆ สามถึงสี่ วันค่ะ พอผ่าน สอง เดือน สามารถคัดแยกตัวที่แข็งแรงลงบ่อปูใหญ่ได้เลยค่ะ อาหารปูนาใช้จำพวกอาหารเม็ด ข้าวสุก กุ้งฝอย ไส้เดือน และอาหารจำพวกที่มีแคลเซียม เพราะปูนาเป็นสัตว์ที่มีกระดอง เมื่ออายุ ห้าถึงหก เดือน ก็สามารถจำหน่ายเพื่อบริโภคและคัดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นต่อไปได้เลยค่ะ